นี่เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่บรรทุกน้ำขึ้นดับไฟบริเวณกิ่วไม้ไหวในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะคะ ส่วนบริเวณด่านตรวจผาตั้งเจ้าหน้าที่ก็เพิ่มความเข้มงวดตรวจสอบหลังจากที่มีคำสั่งปิดการเข้าออกมาตั้งแต่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา ห้ามไม่ให้บุคคลทั่วไปเข้าพื้นที่ ยกเว้นคนที่อยู่อาศัยและทำกินเพื่อแก้ปัญหาการเผาป่า การลักลอบฆ่าสัตว์ แล้วก็การจัดระเบียบที่พักโฮมสเตย์ แต่ทาง ThaiPBS ก็ได้รับอนุญาตให้เข้าพื้นที่ผ่านด่านตรวจเข้าไปที่บ้านนาเลาใหม่นะคะ ยังพบร่องรอยไฟป่าเมื่อวานนี้ค่ะ พื้นที่ป่าเสียหายตลอดทาง แต่ยังมีถนนที่ขั้นกลางระหว่างยอดดอยหลวงเชียงดาว และเจ้าหน้าที่นั้นสามารถดับไฟเอาไว้ได้ทัน ทำให้ไฟไม่ลามขึ้นไปบนยอดดอย ชาวบ้านบอกว่าจุดนี้เกิดไฟป่าขึ้นทุกปี สาเหตุสำคัญคาดว่ามาจากการไปหาของป่าค่ะ
ไม่ชาวบ้านบางบางส่วนที่เขาหากินแบบของป่าเงี้ยเขาก็ต้อง ผมคิดว่าเขาทำทำไอ้ทำนำร่องไว้ก่อนอย่างเงี้ย พอไฟไหม้แล้วถึงฤดูกาลของเห็ดอะไรก็ออกใช่ไหมเขาก็ต้องไปหาเห็ดขายอย่างเงี้ยก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับเขาอย่างเงี้ย
อืม อืม แล้วชาวบ้านหาของป่ามันไฟเกิดไฟป่าหรือยังไง
ก็ ช่วงนี้เขาก็ชิงเผาเผาไว้ให้ไฟไหม้ไหม้เงี้ยแล้วก็เขาพอฤดูฝนเข้ามาใช่ไหมหาเห็ดหาอะไรเงี้ยมันจะได้หากินหาหน่อเงี้ย
อืมคนบ้านอื่น
ครับ
ที่นั่นไป
ครับ
แต่เราได้รับผลกระทบ
ครับ
อืมคิดว่าเขาจะปิดนานไหมตรงนี้
ก็ ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้เนี่ยผมก็ อาจจะถึงเดือนพฤษภาเอ้ยมิถุนาก็ได้มันไม่แน่นอน
ส่วนที่พักโฮมสเตย์ของชาวบ้านในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว ปกติเนี่ยเปิดให้บริการในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ เมื่อมีคำสั่งปิดเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวอย่างไม่มีกำหนด ชาวบ้านก็กังวลครับว่าจะส่งผลกระทบกับรายได้
สำหรับสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยพบจุดความร้อนมากถึง สิบห้า จุดในวันนี้ขณะที่ทั่วทั้งจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยยังพบจุดความร้อนมากถึง เจ็ดสิบเจ็ด จุด